โอเคมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะน้องจ๋าสวนบุญประจวบนะคะช่วงนี้อยู่อยู่คลิปหน้าช่องครูป้อม
ครับ ครับ
ก็จะขึ้นในส่วนของกล้วยไม้
ครับ
ขึ้นขึ้นอย่างแบบงงมากแม่นะคะซึ่งกล้วยไม้ตอนนี้
ครับ
สวยมาก
มัน มันเหมือนว่าช่วงตั้งแต่ช่วงถ้ากล้วยไม้นะครับ จะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนตีเป็นว่าเดือนธันวา
อ๋อ ใช่ไหม
ครับธันวาไปชนถึงช่วงเดือนสิงหา
อ่าฮะ
ประมาณเนี้ยครับพอหลังจากสิงหาช่วงฤดูฝนเนี่ยกล้วยไม้ก็จะไม่ค่อยมีดอก
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนเขาฟักตัวและสะสมอาหารอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ อ่ามาดูกันนะคะเดี๋ยวให้น้องจ๋าอย่างกล้วยไม้เดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆแต่เราจะมาดูต้นนี้เด็ดมาก
ครับ <laughs> อัน
โอ้โห
อันนี้เป็นหูหูช้างนางเรืองผมว่าลายลายลายมันก็สวยดี
จ๋าถ้า ลายดีมาก เดี๋ยวก่อนนะขอดูใบล่าสุดก่อนได้ไหม
ครับ เนี่ยใบ
วิดีจ๋า
คือ เนี่ยอันนี้ล่าสุดแต่ว่าสีมันยังไม่แห้งครับ มันก็เนี่ยถ้ามองเห็นว่ามันก็จะลายเท่านี้แหละ
สเตียมาก
ครับ ตอนตอนแรกตอน
มันเป็นหูช้างนางเหลืองที่สเตียมากเลยอ่ะ
ตอนตอนที่ขึ้นใบเนี่ยขึ้นมาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนรู้สึกใจหายแบบว่า มันขึ้นมาแล้วมันหน้าอย่างเงี้ยครับมันเหมือนว่ามันเขียว
อ๋อ
ตอนแรกถ้าถ้าตอนที่มันเป็นใบใบตัวเนี้ยมันขึ้นมามันจะเห็นได้ชัดว่า
ครับ อ่าฮะ
ว่ามันด่างพอขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกันอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
แต่พอพอสีมันเริ่มแห้งปุ๊บ
แต่พอมันเต็มสีแห้งปั๊บ
ใช่มันมันเริ่มรู้เลยว่าอ๋อโอเค
โหอย่างจี๊ดอ่ะโคตรเด็ดอ่ะ
ตัวตัวเนี้ยผมว่าลายลายจะสวยสุดเลย
เออ ลืม
แล้วพอมาใบนี้ก็ได้ครับ ใบนี้ได้
อุ้ยดี
<laughs>
ดีบอกเลยต้นใหญ่แบบนี้นะคะเดี๋ยวยกไปส่งถึงบ้านเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะอยากจัดต้นนี้ขอราคาหน่อยค่ะนักเรียนคะ
มันสวยดีครับ ราคาต้นนี้อยู่ที่สองพันห้าร้อยบาทครับ
ค่ะดีมาก
<laughs> มัน
บ่มมาก
มันไม้มันเป็นไม้ที่ที่อายุประมาณสองปีกว่าครับ
นี่ดูล่ะ ดู
คือ
นะคะ
เอาจริง ๆ ว่าต้นเนี้ย ถ้าในยุคนั้นอะตอนที่มาตอนหน่อก็สามหมื่นกว่า น่าจะเข้าใจกันเนาะ
เนาะ ใช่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 เพราะว่าเรา
คือย้อนย้อนไปสองปีสองปี
<laughs>
คือไอ้สองหมื่นกว่าในยุคนั้นอะก็น่าจะเข้าใจว่ามันก็เนี่ยครับ
อืม
คือเนี่ยแค่แบบตอนตอนที่ไปซื้อนี่คือว่า
เนาะ
ผมไม่ให้เขาส่งผมไปเอาเองเพราะว่าใช่
ไปเอาเองอะไปเอาเองเราไปเอาเองไง
คือผมกลัวเงินสองหมื่นผมหาย ใช่ กลัวหาย แล้วก็
<laughs>
ก็คือมาแยกลูกแยกอะไรไปเรื่อย
สายถึงสายถึงเราอะถึงที่
<laughs> ต้องไปดูเขาต้องไปให้ถึงที่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวซูมตัวลายให้นะคะสำหรับใครที่อยากตั้งแม่กันนะจ๋าเนาะเดี๋ยวยกไปส่งเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ยกไปส่งได้เลยครับ
จะไปส่งได้ส่งได้นะอยู่ใกล้อยู่ไกลคุยกันนะคะโทรมาหาน้องได้เลย
ใช่ ครับ ยิ่งถ้าเป็น
นี่ลงก้านดีมากจ๋า
ครับ ยิ่งถ้าเป็นโซนภาคกลางนี่
ลงก้านดีอะ
สะดวกเลยครับ ผมจะไปทุกวันอังคาร
ใช่ นะ
อังคารนี่คือผมจะไปส่งกล้วยไม้ทางโซนนั่นแหละ
ใช่ไหม
ทุกวันอังคาร
ต้องเลือกที่ต้นเลยจ๋าถ้ามันลงก้านขนาดนี้ยังไงยังไงก็ไม่หลุดนี่ดูดิ
ครับ ใช่ครับ
นี่มันมาแล้วยังไงก็คือทุกใบ
ลายลายมาดีจะไม่ค่อยหลุด
ช้างด่างเหลืองสเตียทุกใบ สองพันห้าร้อย กระถางเบิ่มเบิ่มใส่เข่งไปเลยใครจะเอฟโทรหาน้องได้เลย
คือ คือมีตำหนินิดนิดเดียวคือมีตำหนิตรงที่ใบใบใบใช่
นิดเดียวโอ้โห มันคือใบล่างไม่เป็นไร
ใบล่างแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยไม่ไม้
จริง ๆ ถ้าแบบว่าถ้า ถ้าตัวเนี้ยใบไม่ไม่เสียนี่จะถือว่าสวยมากเลย
นะ เออนะจะมามาดูอีกไซส์หนึ่งกันนะคะ
ครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไซส์ไซส์ลูกของตัวนี้นะครับ
อ่าต้นลูกต้นลูกนะคะนี่ค่ะ
ต้นลูก แต่ว่าผมบอกตามตรงเลยว่า
<coughs>
อันนี้ใบนี้มีปัญหานะครับ
ครับ
เพราะว่าเกิดจาก
เดี๋ยวก็หาย
ครับ ถามว่าเกิดจากอะไรผมบอกตรงๆเลย
อากาศ
เพราะว่าเกิดจากตรงที่ว่าผมอะเอาดิน
หนาวจัด
ดินเก่าครับ
เหรอ
ดินเก่ามามาใช้ใหม่โดยที่ผมปกติผมไม่ได้ตากแดดปุ๊บมันก็จะเป็น
อ๋อ ไม่ได้คลีน
ใช่ครับ
อืมมันเลยชะงักแน่เลย
ก็ ดูแล้วแบบว่ามันเหมือนว่าใช้จากตัวเนี้ยก็เลยเอามาเอามาผสมกับ
อ่า
มะพร้าวมันก็เลยมีปัญหาครับแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายครับเพราะว่า
โอเค
ผมเคยทำอย่างนี้แล้วมันก็
หายหาย
ผมสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วคราวนี้ก็เลยมาลองอีกทีหนึ่งรู้เลยว่าโอเคให้คำตอบได้เลย
ของครูก็หายไม่เป็นไร อ๋อเป็นประมาณนี้เนาะ
<laughs> ครับ
อ่ามาดูกันนะคะ
ครับ ใช่
ต้นนี้ต้นนี้น้องจ๋า
ตัวนี้อ่าห้าร้อยแปดสิบบาทครับ
ห้าร้อยแปดสิบนะคะอุ้ยไซส์เข่งเด้อพี่น้อง
ใช่ครับ ไซส์เข่งแล้วก็ใหญ่นะครับ คือถ้าแบบว่าถ้าถ้าเห็นต้นนี้แล้วก็ต้นนี้เหมือนเล็กนิดเดียว
เธอ
แต่ถ้าลองอยู่เดียวๆนี่
<laughs> มันใหญ่เด้อ
ใหญ่นะครับ
ใหญ่เด้อ
<laughs> ใหญ่เลย
นี่นะคะนี่นะคะโทรหาน้องได้เลย
ครับแล้วก็
หูช้าง
แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าอันอันอันโบครับ
ด่างเหลืองนะ อ่ะโบโบโบเอาโบเอาโบ
ครับ
มาดูเอาโบกันนะคะ
อันโบ
ตัวนี้เป็น
จริงๆตัวนี้เป็นไม้ตอขึ้นยอดแล้วครับ
อืม
เป็นเริ่มจากไม้ตอที่ยกยอดไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้ขึ้นขึ้นมายอดใหม่แล้วครับ ตอนนี้มีทั้งหมดห้า
อืม ไม้ต่อ
ครับห้าใบ
ครับ
ครับต้นนี้ราคาที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ
พันสี่นะอืม
ใช่ครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
โบห้าใบพันสี่ราคาดีดี
ก็จะมีตำหนิตรงที่ใบนี้กับใบนี้ครับมันก็
ค่ะนี่นะคะ
มีอาการครับ
อ่า
อาการที่ไม่ใช่อาการเน่าหรืออะไรแบบว่าเอามาแล้ว
มันช้ำ
ลมมันตีครับ
อืม
มันช้ำเพราะว่าการการขนย้ายนี่นะครับครับ
ช้ำมันช้ำ เนาะ ดูโอกิกัน
แล้วก็ โอโอกิอันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
คาเดียสองร้อยห้าสิบโอกิ
ก็แล้วก็จะมีไซส์เล็กก็จะมีจริงๆผมมีเริ่มต้นแต่หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ
อืม
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ครับผม ครับผม
ครับไซส์นี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบนะโอเคครับ
แล้วก็ออออออดิบครับอันนี้ออดิบ
อ๋อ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 ดิบ
อันนี้ ผมกำลังแบบ
วากิววากิว
ครับผมกำลังว่าเอ้ยอันนี้เอาอะไรมาเอาเออเอา
วากิววากิว อ๋อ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 ดิบอ่า
ออดิบวากิวครับอันนี้ราคาอยู่ที่
ครับ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยนะคะกระถางนี้สองร้อยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้ว ครับ แล้วก็เรื่องอ่าตัวนั้นก็สองร้อยครับเรื่องอันดามัน
นี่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  เหลืองอันดามันสองร้อยนะจ๊ะ
ไซส์ก็กระถางแปดนิ้วก็โตครับ
โอเคครับ ครับแล้วก็ไซส์เล็กค่ะ
ไซส์เล็กนี้แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทนะจ๊ะแล้วแต่เลยนะจ๊ะมาดูกันนะมาดูหูช้างด่างขาวกัน
ใช่ครับ หัวช้างด่างขาวอันอันอันนี้ขาวเฉยนะครับ
<coughs> อันนี้ขาวเฉยนะไม่มินนะ
ครับไม่ไม่ไม่มินครับครับ
ขาวเฉยๆเนาะ หกร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หกร้อยแปดสิบบาทครับ
กระถางสิบสองนิ้ว
ใช่ใหญ่
ถังเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใหญ่นะครับคือ
มันใหญ่มากเธอจ้า
ถ้าถ้า ถ้าถ้าไม่มี
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเปรี้ยวฝากของไว้โอเค
ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ก็ฝากของไว้
คือถ้าไม่มีต้นแม่ก็จะขายราคานี้ไม่ได้
เนาะ
ครับก็จะบอกเลยว่าคือแล้วก็คือแยกมาตอนที่โตแล้ว
โอเค คุณคะไซส์นี้เขาขายอยู่พันสองจ้า
<laughs> ก็คือถ้าไม่มีต้นแม่ขายไม่ได้
แต่ว่าน้องจ๋า สมนาคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะติดตามน้องจ๋าแล้วมา F ไม้น้องจ๋าหกร้อยแปดสิบบาทราคาดีดีนะคะ
อันนี้ หกร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วก็ตัวนี้
มาดูกันที่ตัวนี้ไซส์เล็กนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นมิ้นท์ครับ
ตัวนี้มิ้นนะ
อันนี้มิ้นท์ครับ
โอเคมิ้นค่ะ
มิ้นท์ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท
คาดีเวอร์
ครับจริงๆก็จะมีอีกใบหนึ่งแต่ว่าใบไม่ค่อยสวยเลยตัดออกดีกว่า
ครับ อ่าโอเคครับนี่ค่ะมิ้นสามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวถ้าใบ ถ้าใบนี้เริ่มกลางเท่ากันก็ราคาก็จะขยับขึ้นนิดนึงครับ
อดีตขึ้นนิดนึง
ครับตามตลาดหุ้นนิดนึงครับ
อีกนิดนึง <laughs> นิดนึงนิดนึงโอเคมาดูกันต่อที่ประกายดาวค่ะ
ครับ อันนี้ ประกายดาวครับนี้ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ สองร้อยห้าสิบจ้าไซส์กระถางหกนิ้วจ้ะ
ครับนี้สองร้อยห้าสิบ ครับอันนี้สามร้อยห้าสิบครับ
โอเคครับ
ครับแล้วก็ถ้าถ้าอีกต้นนี้ไปก็จะมีส่วนที่ได้บุญคือตัวนี้ผมบริจาคให้กับเพื่อนร่วมโลกครับ
ขำมากขำ
คือถ้าถ้าตัวนี้จะได้บุญไปด้วยนะครับได้บุญร่วมกัน
มาดู โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น
มาดูหัวใจเศรษฐีเนาะ
ครับหัวใจเศรษฐีตัวนี้เป็นคริส
คิดไอ้นี่คริสตัลลินัมอ่าคริสตัลลินัม
คริสตาลินัม ครับคริสตาลินัมเอ้ย
อุ้ย ตกใจ <laughs> พี่เล็กเหมาอะไรเนี่ย <laughs> คริสตัลลินัมนะคะ
ครับอันนี้ราคาที่สองร้อยแปดสิบบาทครับ
โอเคครับสองร้อยแปดสิบราคาดีดีคริสตัลลินัม
ครับนี่สองร้อยแปดสิบ ตอนนี้ก็จริงๆในโซนภาคกลางโซนกรุงเทพตัวนี้เขากำลังแบบภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกตัวนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก
ครับ ครับ ใช่ใช่คืออย่างนี้มันจะเป็นคริสตัลอย่างนี้เนาะน้องจ๋าเนาะ
เพราะว่า ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ คืออาจจะมองในกล้องไม่เห็นนะ แต่ด้วยตาเปล่าตอนนี้ป้อมจะเห็นตรงเส้นกลาง
ใช่มันจะเป็น
มันเป็นเหมือน glitter
ใช่ครับมันจะระยิบระยับอ่ะ
ใช่ มันจะระยิบระยับเหมือนเพชรนะคะคุณขา นี่นะคะเขาจะเรียกว่าคริสตัลลินัมนะคะ
ครับ
มีอยู่สามกระถางกระถางละสองร้อยแปดสิบ
ครับ แล้วก็จะมีตัวตัวนี้เป็นหน้ามวยใจเศรษฐีเนี่ยครับครับ
อ่าราคาดีมาก
แต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆมันมีชื่อจำเพาะแล้วแต่ผมผมอ่ะไม่
มันมันมีมันมีชื่อของมันแหละอืม
ครับ ครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็เป็นว่าคิสไม่ออกอันนี้คิสไม่ออก
ครับ คริส
ไม่ออก คิสไม่ออกว่าว่าชื่ออะไรคือจำไม่ได้ครับ
โอ้ยมันมีแรงหัวเราะกับลูกศิษย์แล้ว ฉันเหนื่อยวันนี้
ต้นต้นนี้จะราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทครับคือจะจะโตกว่า
สามร้อยห้าสิบนะอ่าราคาดีนะ ราคาดีเลย
มันจะเป็นรูปหัวใจกว่า
รูปหัวใจอันนี้เป็นแบบใบกลมๆนะคะหูชิดๆนะคะ
ครับใบกลมกว่า
ต้นนี้นะคะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
<laughs> ต้นนี้นะคะสามร้อยห้าสิบเนาะ อ่ามาดูตัวภูตัวนี้นะคะ
แล้วก็
ภูดาภูอ่าระเบิดด่างตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับอ่าครับต้นนี้สองร้อยสามสิบบาทครับ
สองร้อยสามสิบนะคะ
มันจะขึ้นตอนนี้กำลังขึ้นหน่อแล้ว
อ่าลายแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้ก็คือโตไวโตไวโตไวนะคะ
โตไวครับ
คือไม่ได้ด่างจัดมากนะคะนี่นะคะ
ถ้าด่างจัดก็จะโตช้านิดแล้วก็มีอาการชอบใบจะช้ำ
โอเค ใบจะช้ำเนาะ อันนี้มันช้ำมันมันช้ำง่ายนะคะสองร้อยสามสิบนะคะมีสองกระถางทักน้องได้เลยนะคะ
ครับสอง ครับ
มาดูภูฉลุอินโดด่างกัน
ครับ อันนี้ผู้ชดูอินโดด่างราคาหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ ร้อยหนึ่งหมดเลยนะคะกระถางไหนก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
capture เอานะคะ ทักหาน้องเอานะคะ นี่นะคะ เบอร์ที่ให้ไป add ไลน์ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบ่นนะว่า พี่จ๋าไม่ค่อยตอบไลน์ค่ะ <laughs> บางทีขับรถบางทีสดลงของอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีแบบว่าตอบเอาจริงๆนะครับ ครับขับรถด้วย ครับขับรถถ้าถ้าเป็นช่วง ก็วันศุกร์วันศุกร์เนี่ยก็จะช่วงช่วงหัวค่ำอาจจะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงหัวค่ำอาจจะไม่ค่อยได้ตอบ
เออ นะ อืม อืม โอเค
แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะตอบ
ตอบอยู่นะ
ตอบถึงตีสามครับ
ครับ
อย่างเมื่อวานก็ประมาณตีตอบลูกค้าถึงตีสองตีสองก็
เอฟซีเยอะไง ก็ต้องตอบนิดนึง <laughs> เอามาดูกันต่อค่ะกวากว่าพรมด่างกว่าพรมด่าง
<laughs> ครับ อันนี้ ครับอันนี้ครับกวักกวักว่าพรมป่าด่างครับ
ก็กวากพระพรมป่าด่างนะ
อยู่ที่ อ่ากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เนี่ยก็จะขึ้นยอดใหม่ทั้งหมดแล้วอันนี้คือแบบว่ารากเดินปกติแหละครับแต่ว่าใบใบเก่าตอนที่แยกมาชำอ่ะ
นี่นะ อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้เด็ดออก ก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นคืออยู่ได้ครับ
อืม ครับอ่า
มีหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะมี
ร้อยยี่สิบจ้า
ครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นกอครับ
อู้ กอไปเริ่มเลยจ้า
เป็นกออย่างนี้ครับ
อ่าใครชอบไซส์แบบนี้นะคะไม่ชอบอะไร
ครับอันนี้ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่าฟอร์มพุ่มๆโอ้กอแน่นเลย
คือเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ประมาณแปดน่าจะแปดต้นน่าจะได้ครับ
นะ ครับผม
แปดต้นนี่คือไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่
นี่นะ นี่นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
นี่นะคะ
ลาย ลายทุกทุกใบครับ
ไซส์นี้โอเคครับ กุ้งอุ้ยภูด่างอันเอเนี่ยนะภูลงยานาคด่างก็เลิศอยู่เด้อวางข้อบ่
ครับ อันนี้ <laughs> วางวางครับแล้วคือแบบว่า
ขึ้นยังขึ้นหน่อยยัง
ขึ้นกำลังกำลังขึ้นแล้วแต่ว่าผมฝังไม่ลึก
อ๋อโอเค
เพราะว่าผมตัดเพราะว่าเห็นว่าใบเขาใหญ่เลยผมเลยฝังไม่ลึก
ครับผม นี่นะคะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เพราะกลัวกลัวมันจะโยกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบ
ครับมันจะเป็นสองใบก็จะเป็นขึ้นกำลังขึ้นแล้ว
อ๋อ โอเค
ครับเดี๋ยว
น้องตัดมาสองใบเหรอครับหรือว่าตัดเป็นสองข้อ
ใช่ครับ ตัดเป็นสองข้อครับ
ตัดตัดคือสองข้อต่อกันไม่ใช่แยกนะ
ใช่ แยกครับ
อ๋อแยกเหรอ
ใช่ครับแยก
อ๋อแต่ใส่ไปสองข้อให้เลย
ใช่ไปสองข้อก็คือแบบว่าผมทำไว้ก็
เอาเลิศ สองข้อสองต้นเด้อ
พอพอมันเริ่มขึ้นมาสูงก็เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเหลือแค่ใบเดียว
นะอ่ะ
<laughs> ผมก็บอกเลย
โอเค
ว่า คือบางบางอันผมใส่รวมกันไว้พอเวลานั้นปุ๊บเราค่อยแยกแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ ครับผม
ผมว่ามันดูแล้วถ้าใส่จริงๆถ้า
balance ดีอ่า
อย่างเงี้ย balance ดีแล้วก็เวลาขึ้นยอดมามันก็จะดู
โอเคครับ สวย
แล้วเรามาใส่หลักปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบได้สวยเลย
โอเคนะคะ
ครับแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบมีสองกระถางนะคะภูลงยานะคะภูลงยากุ้งด่างแล้วจ้าพ่อคุณ
ครับใบใบใหญ่มากเลยนะ ลงยาครับ กุ้งอันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
จ้า เจ็ดร้อยแปดสิบ
ครับ มันจะตัวเนี้ยมันจะมีสองใบเนี้ย
อ่าฮะหลุด
ครับมีมีทั้งหมดห้าใบแต่สองใบเนี้ยหลุด
หลุด
ครับแต่ว่าตัวก้านตัวเนี้ยครับก้านก้านตัวเนี้ยก็ยังขึ้นลายนะครับแต่ว่าไปไปไม่สุด
ข้อตาอยู่ฝั่งนี้ อ่าอ่าสำหรับ
ครับ ครับ
ใครอยากได้แล้วแต่เลยตามความพอใจ
ครับ ใช่แต่แต่ว่าดูอันเนี้ย
ไม่อุ้ยแต่ลายดีมากเลยอ่ะ
ใบล่าสุดครับ
อุ้ยตานี้ดีมาก
ใช่
ตานี้ดีมาก
ก็รอลุ้นอีกรอลุ้นว่าใบเนี้ยถ้าใบนี้ก็
ถ้าไม่ถ้าใบนี้เลิศผมตัดยอดเลยค่ะ
ถ้า ใช่ครับใบนี้เลยผมตัดยอดเลยเพราะว่า
โอเค ราคาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนอ่ะอ่ะบอกราคามาเผื่อใครอยากลุ้น
ตามสไตล์ผมอะ ตาม ครับ อันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
เจ็ดร้อยแปดสิบนะนี่นะคะราคาดีเด้อบอกลุย
ใช่ครับ แต่แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ประมาณอีกสัปดาห์หนึ่งครับเดี๋ยวรอใบนี้กลางแล้วผมตัดเลยครับ
ครับ เดี๋ยวตัดยอดออกตัดยอดออก
เดี๋ยวผมตัดเลย
ตัดยอดออกขายต่อ
ตัดให้ ได้ได้ราคาที่แบบว่า ซอฟต์ลงกว่านี้ครับ
แหม
คือ คือแบบว่ามีหลายคนที่กำหนดราคาให้ผมผมกำหนดราคาให้ได้เหมือนกัน
นี่
แล้วก็ตัวนี้พา
แจ่มเจิด
พาอ่าพาพาตาซินัมครับ
พัตตาสนามเท่าไหร่ครับ
ครับพาตาตัวนี้ราคา
ไปลงรางเด้อไปลงรางยาวๆนะคะมันจะสวยมาก
อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบนะจ๊ะพัตตาสนามนะคะร้อยแปดสิบนะ
ใช่แล้ว แล้วก็จะมี มีไซส์เล็กแต่ว่าไซส์เล็กไม่ได้มาไซส์เล็กแปดสิบบาท
ครับ ครับอันนี้ไซส์กลางๆนะคะ
ไม้ไม้กระดึบกระดึบไปเรื่อย
เธอลงรางเมื่อไหร่นะมันจะเบิ่มมานั้น
ๆมันจะ เนาะมันจะสวยนะครับ
นะนี่นะคะมาดูกันต่อจ้ะ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอันอันอ่าอันโบวางข้อ
ครับ
ครับชำประมาณหนึ่งเดือนแล้วรากเดินแล้วนะครับรากเดินแล้วรอรอตาหน่อได้เลย
อ่าฮะ โบน้อย
ครับ
<laughs> โบน้อยโบน้อย
น้อย อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ครับลายก็ถือว่าโอเคได้ได้
ได้อยู่เออ
ได้แบบว่ามันก็มีลายที่กล้าอย่างเงี้ยได้ไปรอไปลุ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะดังหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ครับ ไปลุ้นกันนะเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบจ้ะ
ใช่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
โอเค
แล้วก็
จูพีไอ
จู พี ไอหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
จูพีไอร้อยแปดสิบราคาดีอะ
ครับ เป็น เป็นไม้ที่แบบว่าตอนนั้นนะผมอยากได้มากเลย
รอน้องยุงเนี่ยนะ
ก่อนก่อนครับก่อนก่อน
น้องยุงน้องมดตุดยุงตุดมดอะไรของเขาอะเออ
<laughs> ใช่ ก่อนก่อนหน้านี้เขาก็แบบว่าไปซื้อเขาก็แพงแพงแล้วก็สุดท้ายก็เลยไม่ซื้อ
อืม
แล้วพอพอจังหวะที่เราได้แบบ
อืม หาได้อืม
ไซส์เล็กมามาเลี้ยงแล้วผมก็ซื้อมาอย่างเดียวเลยไม่รู้แหละผมก็ได้ความชอบแล้ว
ครับ ครับ
เป็นไม้ที่ผมชอบเพราะว่ามันเรียวๆไงไม่รู้
เรียวๆเล็กๆนะคะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบอะไรไม่เหมือนเขาก็ได้มันก็เลยประมาณนี้ชอบ
อืม ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ร้อยแปดสิบบาท
สวยๆกันอ่ะอันนี้กวักอะไรเอ่ย
ครับ แล้วก็ กวักพระพรหมอินโดครับ
กวักพระพรหมอินโดนะคะท่านผู้ชมสีมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
สีเขาจะบาง บาง บางคนเขาเรียกว่ากวักพระพรหม request ก็คือมันสีมันไปกลับกับตัวอื่นครับ
อืม ครับผม
ครับมันก็ดูสวยดีนะ
ครับ
สีมันถ้ามองดีมันจะเหมือนว่าเราเอาสีไประบาย
อืม
มันมันเหมือนว่าเหมือนเราแบบระบายสีใส่มันครับ
นี่นะคะ ธรรมชาติรังสรรค์นะ
เนี่ยอย่างนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยสามสิบ
ก็จะมีหน่อมีอะไรขึ้นนะครับ
เออมีหน่อด้วย
อย่างต้นต้นนี้หน่อเขาจะเริ่มแบบใกล้เคียงกัน
ครับผม
ยิ่งแบบว่าแสงน้อยๆเลี้ยงแสงน้อยๆครับ
อืมลำไรนะร่มลำไรนะ
จะจะจะสวยมากแล้วแบบว่าใบมันจะอยู่อยู่อยู่ดีครับ
แสงน้อยนะ อืม โอเคครับร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะมีสี่กระถางเลือกเลยนะจ๊ะ
ครับ ครับร้อยสามสิบบาท ครับ อันนี้ก็
มาดูกันที่
อันนี้โชคเก้าชั้นด่างนิดๆครับ
โชคจ้ะอืม
ด่างนิดๆต้องตั้งใจมองนะครับแต่ว่าเห็น
ครับ เรา
<laughs> ด่างนิดๆครับ
ไฟมันจะสว่างนิดนึงอะไรแต่ว่าเดี๋ยวโทร
ด่างด่างนิดๆต้องตั้งใจมอง
โทรมาหากลางวันก็ได้แล้วกันอ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ
<laughs> พวกนี้ด่างด่างน้อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ ร้อยยี่สิบนะ
ใช่เนี่ยก็ขึ้น
ร้อยยี่สิบ
เนี่ยเนี่ยอย่างใบล่าสุดนี้ก็เห็นชัดเนี่ย
นี่เดี๋ยวก็มาอืมลุ้น
ก็เห็นชัดเนี่ย
ครับ
อย่างนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับผมนะ
แล้วก็วันนี้เป็นบัลลังก์เจ้าสัวครับ
บัลลังก์เจ้าสัวเป็นไม้ที่เขียวแต่สวย
บัลลังก์เจ้าสัว สวยครับแล้วก็โชคเก้าชั้นโตช้าขนาดไหนบัลลังก์เจ้าสัวไปอีกหนึ่งเท่าครับ
ครับ
บอกเลยว่าหนึ่งเท่าคือเพราะ
<laughs> เลี้ยง โตช้าเกินอะไรเงี้ยเออ
เพราะ อ่า
ขนาดเป็นไม้เขียวเนาะ
เพราะเมล็ดเนี่ย
อืม
โชคเก้าชั้นเนี่ยประมาณ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์จะเห็นว่าเขาเริ่มขึ้นแล้ว
อืม
แต่ว่าบัลลังก์เจ้าสัวนี่คืออยู่จนแบบว่าลืมไปแล้วเป็นเดือนครับก็จะเห็นว่าจะเริ่มแบบ เนอะ
กว่าจะมีใบเพิ่มมาสักอันลืมแล้วอะเออมันโตช้าค่ะ
ใช่ลืมเลยครับ นานนานมากโตช้ามาก
ราคาดีมากด้วย
ครับอันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบนะน้องจัดไซส์ประมาณนี้นะจ๊ะ
คือ คือ ไปจริงๆถ้าเปลี่ยนกระถางใส่กระถางสิบนิ้วอ่ะจะดูสวยมากเลยแล้วเขาจะโตไปได้เร็วกว่านี้ครับแต่ที่ผมไม่ใส่สิบนิ้วเพราะว่าเวลาส่งค่าส่งมันจะต้องเพิ่มขึ้น
อืม เนาะ อืม เพิ่มขึ้นอ่าก็ไม่ขยับไซส์ก็คืออยู่ในไซส์เดิมให้ลูกค้านะคะเลือกสรรกันได้
ครับมันจะต้องคิดค่าส่งเพิ่มขึ้น เลยยังไม่ขยับ ครับ อันนี้อยู่ในกระถางแปดครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบมาดูเดลีโอ้โห
ครับ อันนี้เดเดหลีครับ
ดงเดลีแปดสิบบาท
ใช่เดหลี
ไม้ฟอกอากาศชั้นดี
ครับ
นะคะ
ยิ่งยิ่งยิ่งอยู่ร่มอ่ะยิ่งสวยถ้าอยู่แสงเยอะก็จะอย่างเงี้ยครับแสงเยอะ
ใช่ไหม ครับแสงเยอะแสงเยอะหน่อยถ้าร่มๆล่ะคุณ
ครับ ใช่ครับถ้าร่มๆนี่ครับ
อ่าสีใบจะเข้มเฮ้ยสีใบต่างกันเลยอะ
ใช่ ต่างกันเลยครับ
เนาะ
แต่ถามว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยพอผมเอากลับเข้าร่มเห็นไหมครับเขากำลังเม็ดเม็ดสีกำลังคืน
ก็คืน คืนอยู่อ่า
พอพออยู่แสงเยอะอ่ะมันจะคายเม็ดสีออกคล้ายๆอย่างกับปลาดุกนะครับ
ครับ <laughs> กูจะเห็นภาพเลย <laughs> โอเค
เอ้า จริงๆถ้าถ้าปลาดุกอ่ะถ้าแสงเยอะถ้าน้ำใสตัวตัวเขาก็จะขาวครับ
เออ เออเอาโอเคโอเค
คือจริงๆนะ คือผมผมเลี้ยงมาผมเลี้ยงผมเลยรู้
ปลาดุก ครูจะรู้กับเธอไหมเนี่ย นะเออ
แล้วพวกพวกนี้กอกอจะใหญ่มาก
ก็แน่นๆเลยจ้า
ครับกอแน่นๆครับ พวกนี้ก็เป็นไม้มงคลก็
อ่าไม้มงคลนะคะนี่นะคะ
พวกนี้ก็ กุมารแดงกุมารดำกุมารทองสองร้อยบาทครับแล้วก็
ครับ นะคะสองร้อยนะ
ครับโคตรรวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โคตรรวยร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
ครับพวกนี้มีจำหน่ายตลอด
นี่นี่แหละพระเอกของเขานี่แหละครับ
อันนี้
สวนเขาละอืม
อันนี้เหลือ วันวันนี้เหลือน้อยครับเหลือประมาณสองหลังมาสิบเหลือสอง
นะนี่นะคะสั่งกันได้แหละ
ครับ
สั่งกันตามสีนะเดี๋ยวจ๋าเลือกให้เนาะ
ก็คือ ครับถ้าส่วนใหญ่น่ะอย่าระบุสีให้ผมเลยเอาแบบว่าโทนโทนดีกว่า
โทนดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้า
เพราะว่ามันจะมีเฉด
ใช่เพราะว่าถ้า
ชมพูก็มีเข้มอ่อนเข้มหนึ่งเข้มสอง
ครับมันจะแบบว่าหรือแบบว่าจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เลยทุกคนก็จะค้าสีผมก็จะค้าสีแล้วเวลาผมส่งอ่ะผมส่งดอกตูมผมจะไม่ส่งดอกบานนะ
อ่า ไปบานที่คุณไง
ใช่ประมาณถ้าอย่างเงี้ยส่งไปเนี่ย
บานที่ลูกค้า
ยังไงยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้วมันไปปุ๊บมันก็จะมีเฉามีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้ดอกมันจะยาว
อ่า ครับเดี๋ยวจะเลือกดอกตุมๆไว้ให้นะคะสามารถสั่งออเดอร์น้องได้นะคะ
ครับเด้อ ครับ ต้นละสามสิบบาทครับ
ตัวละสามสิบนะสี่ต้นร้อย
ครับ ใช่ครับสามสิบบาทสี่ต้นร้อยครับ
ราคาดีดี โอ้ช่วงนี้คือช้างมันกำลังใช่ไหม
แล้วก็ เป็น กำกำลังจะโรยหมดแล้วครับตัวนี้
อ๋อนี่แวนด้าปะ
ครับตัวนี้เป็น
แวนด้า
แวนด้าผสมกับ แวนด้าใบล่อง
นี่แวนด้า
มันจะเป็นต้นที่ใบจะสังเกตดูใบเขาจะเป็นเรียวๆครับใบเขาจะไม่ใหญ่แต่ว่าดอกเขาจะเป็นแวนด้า
ครับ อืมนี่นะคะ เท่าไหร่จ้าต้นนี้จ้าพ่อใหญ่
ต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
สองร้อยนะจ๊ะ
ใช่ต้นใหญ่โตมโหฬารสองต้น
ต้นใหญ่จริงดูเขายืนเทียบนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
แล้ว แล้วดูดอกเขานะครับดอกเขาก็ใหญ่
นี่ นี่นะคะต้นประมาณนี้สองร้อย
แล้วถ้าแบบว่าดอกจริงๆดอกถ้าสุดพวงนี่ก็โหจะใหญ่มากเลยนะ
มันมันอ๋อมันยังไม่สุดนี่จ๋า
ยังไม่สุดครับอันนี้ยังไม่สุดครับ
นี่มันยังมีตุ่มดอกอีกอ่ะ
คือ ถ้าถ้าพวกแวนด้าน่ะมันจะบานใกล้เคียงกันแต่ถ้าแวนด้าใบร่องอ่ะมันจะบานแล้วก็จะไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปครับ
อ
มันจะบานไล่ไปเลยืมันจะไม่ไม่รอไปสุดเราก็จะบานทีเดียว
ม ครับ
ตัวนี้
นี่นะ
นี้สองร้อยสวยครับ
ครับสองร้อยสวยเลย
ครับ แล้วก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นแอคโคเซนต้า
อ่าแนะนำเลยครับ แฮกโคเซนต้า
ครับหน้าหน้าดอกจะบิดนะครับ
อ่า
แอคโคเซนต้านี้หน้าดอกบิดครับอย่างนี้ราคาที่แปดสิบบาทแอคโคเซนต้าผมจะมีแปดสิบกับหนึ่งร้อยมีสองราคาถ้าไซส์ใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งร้อย
โอเค ครับเดี๋ยวเลือกไว้ให้นะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าบางกอกวิลาศ
ห่อห่อไว้ให้ไม่โดนลมใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
จะได้ไม่โดนลมก็ไม่ต้องออกก็ได้มั้งคุณ
นี่มันจะเป็น
ต้องห่อไว้นะน้องก็ห่อเอาไว้ไง
นี่
โอ้โชว์
คือ ตัวนี้บางบางกอกวิลาศ
เดี๋ยวเขาบานเขาเขาจะสวยมากเลยนะจ๊ะเนาะ
ใช่เขาจะเป็นพวงครับเขาจะเป็นช่อกลมๆพวงเงี้ยดอกจะเป็นสีอ่าโทนส้มม่วง
ครับ อืม อือฮะ
ครับ ตัวนี้ดอกจะหอมหอมน้อย
ครับ
หอมน้อยหน่อยครับ
นี่นะ
แต่ถ้าตัวหอมอันนี้หอม ตัวนี้เป็นช้างสีสยามเป็นลูกผสมของช้างครับ
อืม ครับ
มันจะเข้ากับผสมแบบหลายตัวมาก
อืม
กว่าจะมาเป็นสีสยามนี้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
นี่นะคะ
ใช้เวลาไม่ใช่แบบปีสองปีนะครับก็มีหลักสิบปีกว่าจะกว่าจะนิ่งนะครับตัวเนี้ย
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะ
ครับ
ตัวนี้มีคนทำแล้วเราก็
มาจำหน่าย
ไปแบบว่าไปผสมต่ออีกทีหนึ่งครับ
อ่าโอเคครับ
อย่างนี้ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะนี่สายกล้วยไม้อย่าพลาดนะคะไม่มีตัวไหนสั่งกันได้เลย
ครับ ช้างสีสยาม
มีแล้วมีอีกมีแล้วมีเพิ่มได้
ตัวนี้เป็นลูกลูกผสมของสามปอยครับ
นะ ครับ
เขาจะหอมตอนแบบว่าช่วงตอนกลางวันจะหอมอ่อนๆ
อ่า
คือสามปอยอ่ะจะหอมตอนอากาศร้อน
อ่าฮะ
อากาศเย็นจะมันจะตรงกันข้ามกับชนิดอื่นเลย
อ่า
ถ้าถ้าเมื่อวานน่ะจะมีสามปอยมาเยอะมากแล้วก็
ครับ
ก็จะโดนไปเยอะมากเพราะว่า
ครับ
เดินมานี่จะได้กลิ่นเลยกลิ่นเขาจะหอมมาก
ใช่ไหม
หอมมากครับแล้วออกดอกตลอดปีมีแค่สามปอยอย่างเดียว
อืม เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
ร้อยห้าสิบนะตัวนี้อ่า
ครับ แล้วก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นกลุ่มนี้ก็จะเป็นแวนด้าครับ
แวนด้าต่างๆนะคะ
นี่เป็น ครับแวนด้าแวนด้าต้นคู่
นี
อย่างเงี้ย่ ต้นคู่ก็ไม่ใช่คู่สีเดียวกันนะคู่คนละ
คู่คนละสีใช่ไหมอืม
คนละสีเพราะว่าจับใส่สองต้น
นี่เขามีดอก
ครับใช่
นี่นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ดีนี่นี่นี่เขามีดอกแล้วนะคะเดี๋ยวไปบานที่คุณ
ตัวนี้ใช่ กำลังมีดอกขึ้น ใช่
นะคะ ใครจะเอฟน้องก็เดี๋ยวให้น้องเลือกให้เลย
แบบนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
นะ โอ้ได้คู่ด้วย
คู่ก็เหมือนตกตัวละเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบ สองอ่า ใช่ใช่
เจ็ดสิบห้าบาท
นะ
อันนี้เป็นรัดดาโกครับ
ลัดดาโก
รัดดาโกคือรูปผสมของเข็มแสดกับเขาแกะผสมกัน ครับ
อืม
มันก็จะเป็นตัวนี้ออกดอกตลอดปีครับดอกสีส้ม
นี่นะคะ ครับ อืม
เหมือนกับพวก ตระกูลเข็มครับ
มือใหม่ต้องเลือกอันที่ดอกออกดอกตลอดปี
<laughs> ใช่ครับแล้วนี้ก็แวนแวนแวนด้าเหมือนกันแต่ว่าจะคนละสีกับตัวนู้น
นะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ คนละสีกับตัวนู้นเนาะ
ครับ
นี่นะคะนี
พวกนี้หนึ่ง่ถ้าเป็นต้นคู่เงี้ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อันนี้ ร้อยห้าสิบนะ ถ้าต้นคู่ร้อยห้าสิบหมดนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช่ ใช่ครับถ้าแตกต่างครับถ้าแตกต่างก็จะเป็น
นี่นะคะ ถ้าจะเป็นต้นเดียว
ตัวตัวนี้
ครับ
ช้างช้างเหลืองวีรพล
ช้างเหลืองวีรพล
ครับผมอันนี้ก็เป็นต้นคู่อย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ
ดอกเขาก็จะประมาณนี้ครับ
อ่า ประมาณนี้
เป็นตระกูลช้างอะไรครับเป็นตระกูลช้าง
นะคะก็ต้องน้อง เอ่อ น้องจ๋าเขาจะห่อกระดาษมาแบบนี้เพื่อว่าเซฟดอกให้ลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ
แล้วก็ถ้าเป็นไซส์นี้จะอยู่ราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบ ถ้าตามไซส์เนาะจ๋าเนาะ
คือ ใช่ครับตัวนี้มันจะสองอย่างเงี้ยสองต้นเนี่ยดูไซส์เงี้ย
ครับ อ่านี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้
ไซส์ก็คือแบบว่าจริงๆก็ประมาณ <laughs> อย่างนี้เลย
จ๋าเขาก็จ๋าสูงอยู่นะ จ๋าสูงเกือบร้อยแปดสิบนะ
ใช่ร้อยเจ็ดสิบกว่า
นี่ร้อยเจ็ดสิบกว่านะ
ครับ
ก็สูงใหญ่อยู่ค่ะ
อย่างนี้ ถ้าเป็นไซส์พวกนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
นี่นะคะ ไซส์ต้น
คือแบบนี้ถามว่ามันดีตรงที่ว่าปกติเลยนะครับเขาจะทิ้งระยะการออกดอกอยู่ที่ประมาณสามเดือน
ครับ ครับ
พอพอสองต้นสองต้นปุ๊บเนี่ยหมายความว่าประมาณไม่เกินเดือนครึ่ง
ก็ได้ดอก
ก็จะได้ดูดอกเขาอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเขาออกไม่พร้อมกันอย่างอย่างต้นต้นต้นนี้
เยี่ยม ซื้อต้นคู่ดิเนาะ
ออกดอกจะโรยใช่ไหมครับอันนี้ขึ้น
ครับอันนี้กำลังบานอ่า
กำลังจะบาน
ก็จะได้บานตลอดเนาะ
พอ พอตัวนี้บานสุดปุ๊บเดี๋ยวยังเหลือต้นข้างหลังนี้เดี๋ยวเขาออก
ครับ อ่าโอเค
เนี่ยครับ อย่างเงี้ยสามต้นอย่างเงี้ยพวกนี้เหมือนกันมันก็จะออกแบบหมุนเวียนกันคือ
นี่นะเทคนิค เออ
เหมือนซื้อต้นหนึ่งคุ้มเลย
ครับ
แล้วก็ดอกมันก็จะได้ดูตลอด
อืมเทคนิคการเลือกนะคะ
เรื่อยๆครับ
อ่า ไป นี่นะคะ ฝั่งนู้นล่ะครับ ฝั่งนู้น
อันนี้ นี่ก็จะมี
ฝั่งข้างใน
ครับนี่ก็จะมี
ข้างในนู้นแล้วก็เดี๋ยวให้น้องวัดเป็นปิดท้ายรายการพวกเรา
อันนี้จะเป็น
นะ ให้ปิดตลาด
อันนี้บาง <laughs> บางอันนี้เป็นบางกอกซันเซ็ตครับ
บางกอกซันเซ็ตเออ
มันจะเหมือนคล้ายๆมันจะเป็นตัวเดียวกันกับบางกอกวิลาแต่ว่าตัวนี้จะหอมแล้วจะดอกเป็นสี
ครับ นี
เหลืองม่วงนะค่รับ
นะคะ นี่ค่ะ
ตัวนี้จะหอมนะครับ
ครับ
อันนี้จะหอมมันอ่อนครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เป็นช้างสีสยาม
ช้างสีสยาม
ผมเชื่อว่าถ้าหาทั่วไปจะจะไม่ค่อยเจอนะครับ มี
ชื่อรสมากเลยอะ
ครับ
ช้างสีสยาม
เอ้ยไม่ไม่ใช่ตัวนี้ช้างเงินล้านสีสยามตัวนี้ช้างเงินล้าน เดี๋ยวผมจูนนิดหนึ่งครับ โอเคครับ
<coughs> เออ ไม่ไหวละ
ตัวตัวตอนนี้เป็นช้างช้างเงินล้านนะครับช้างเงินล้าน
อาช้างเงินล้านครับอ้าวหนึ่ง
ครับช้างเงินล้าน
สี่สามสองหนึ่ง
อ่ะ
action
นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นช้างเงินล้าน คือจะเป็นลูกผสมของช้างแหละถ้ามองดูก็ทรงต้นก็จะเหมือนอยู่
โอเค
แล้วเขามีกลิ่นหอมแล้วก็ให้ดอกตลอดปี
ครับนี่นะ
ครับชื่อเขาก็เป็นมงคลมันเป็นไม้ที่
ช้างเงินล้านอืม
มันเขาชอบเอาไปแบบว่าเอาไปเป็นกระเช้าเป็นอะไรกันเขาจะถอดลวดออกแล้วก็ใส่เป็นกระเช้าไปให้กัน
รอ ครับผมนี่นะคะ
เพราะว่าชื่อมันเพราะครับ
เท่าไหร่ช้างเงินล้านอะ
งี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
ร้อยห้าสิบนะช้างเงินล้านร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
ใช่ครับ แล้วอันนี้ขาวๆนี่เป็นหวาย
อันนี้ก็คือหวายแหละอืม
หวายแต่ว่าตัวนี้หวายดอกหอม
มีกลิ่น
ใช่ครับดอกหอมจะตอนช่วงเช้าจะได้กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นเหมือนดอกมะลิเลย
อ๋อ รอจริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นหวายที่มีกลิ่น
ใช่ครับ
อืม
มันจะอย่างอันนี้จะอยู่ราคาที่แปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบนะ อันนี้ต้นละแปดสิบนะคะอ่า
ใช่ครับ แล้ว หอมด้วยออกดอก
ตลอด
ออกดอกตลอดออกดอกบ่อยแล้วอันนี้บานอยู่จะสองเดือนแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้ความจริงนะครับเนี่ยบาน
บานนานด้วยใช่ไหมเธอ
บานจะสองเดือนแล้วกล้วยกล้วยไม้อ่ะทุกชนิดเลยถ้าออกดอกแล้วเรารดน้ำโดนดอกดอกเขาจะโรยเร็ว
อืม ครับ
ยกเว้นหวายนะครับ ยกเว้นหวาย
เออเออ
หวายนี่คือรดน้ำโดนดอกนี่คือเขาชอบ
ไม่ไม่เป็นไร ไม่ไม่โรยนะคะ
ไม่เป็นไรเขาชอบครับ แล้วเขาอยู่ทนด้วยอันนี้บานจะสองเดือนแล้วนะครับ
โอเคครับเนี่ยต้นละแปดสิบบาท มันจะมีสีเดียวเหรอเธอ
แปดสิบบาท มันจะมีสีเนี่ยครับแค่ขาวกับเขียวแค่นี้เอง
ขาวกับเขียวนะที่มีกลิ่นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะแบบว่า
อ่า เลือกกันได้
บางตัวก็จะขึ้นเขียวกว่านี้อันนี้จะขึ้นเขียวนิดหน่อย
นี่นะคะ นะคะ ตัวนี้มีกลิ่นนะคะ
ครับมีแค่มีแค่สีนี้โทนเดียว
แล้วดอกทนด้วย ครับผม นี่นะคะ แปดสิบบาทนะ
ครับ
นี่มาดูพวกนี้กัน
แล้วก็จะเป็นพวกอันนี้พวกช้างครับ
อันนี้ตระกูลช้างต่างๆนะคะ
ครับตระกูลช้างครับราคาก็อยู่ที่แปดสิบบาทเหมือนกันครับก็จะมีช้างกะช้างแดงช้างพายเผือกส้มชมพูบู
แปดสิบบาทเหมือนกันนะ ครับ
การ์ตูนครับ
อ่าตระกูลช้าง
ก็มีจริงๆประมาณทั้งประมาณแปดสี
โอเค
แต่ว่าสีอ่ะเขาจะไม่จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างแดงกับแดงก็ไม่ไม่ไม่เหมือน
ก็จะเป็นคนละเฉด
ใช่ครับเพราะว่า
ผู้หญิงจะเข้าใจในความเป็นเฉดใช่ไหมน้องเจน
ครับ <laughs> ใช่จะมีคนละเฉดกัน
<laughs> ก็จะมีมีหลายแดงด้วยค่ะไม่ใช่มี
ครับ
มี มีหลายชมพู มีหลายแดง
แล้วตอนตอนนี้ก็ ใกล้ดอกเขาก็เริ่มใกล้จะโรย
ครับ
ใกล้จะโรยแล้วก็จะเหลือ
นะตระกูล
ตอนนี้เหลือเหลือไม่เยอะเพราะว่าในในถือว่าซีซั่นเนี้ยก็
ครับ
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ช้างก็แบบจำนวนเยอะมาก
เยอะมากไหม เยอะใช่ไหม
เยอะมากครับเยอะมากจนแบบว่าตอนนี้แบบว่ามันเหมือนว่ายังติดออเดอร์บางบางคนจะต้องแบบ
อ่า
cancel ไปเพราะว่า เพราะว่า
ไม่ ไม่พออ่ะ
ใช่สีสีไม่พอบางคนแบบต้องการสีนี้สีนี้พอดอกโรยไปแล้วนะครับผมก็ระบุให้ไม่ได้ว่าตัวนี้จะเป็นสีอะไร
อ่าเพราะวีค
คือจะเป็นช้างอะไรอะไรเงี้ย
วีคเนี้ย อยู่ๆคลิปคุณก็ขึ้นวันละพันวันละพันวันละพันแค่เฉพาะคลิปคุณคนเดียวนะ
ครับ
คลิปที่เราอยู่ที่สวนกันนะ
ครับ
คลิปขึ้นมากแสดงว่าแสดงว่าไอ้จากฟีดที่เขาคอมเมนต์กันนะมันมันมีผลไงเออดีดีได้ขายดีๆนะอ่ะมาดูกันข้างหลังน้องจ๋ากันนะคะ
ครับ ครับ อันนี้ก็
อันนี้อะไรอะคะไม่ใช่น้องเจนค่ะอันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
<laughs> อันนี้พูดถึงต้นไม้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้
ถ้าตัวนี้ก็เป็นช้างติดไม้ก็จะมีอย่างเนี้ยอันนี้
อ่า มันเกาะมันเกาะไม้เด้ออันนี้นะ
อย่าง ครับอันนี้เกาะไม้ก็จะเป็นช้างส้มครับก็อย่างอย่างพวกนี้ก็หนึ่งร้อยถ้าติดไม้หนึ่งร้อยครับถ้าในกระถางเนี้ยแปดสิบบาท
สวยๆ นี่นะ ครับผมติดไม้หนึ่งร้อย ถ้าอยู่ในกระถางแปดสิบบาทนะจ๊ะ
คือถามว่ามันแตกต่างกันตรงไหนตรงอ่าอ่า
ความสวยจ้ะ
มันความสวยด้วยแล้วก็มันจะได้อีกอีก
ความสวย
feel หนึ่งแล้วก็
ฟิลหนึ่งอ่ะอืม
อ่าอายุเขาด้วยครับ
ครับ
อายุตัวนี้จะสูงกว่า
อ่าเลิศเลิศแบบนี้นะคะร้อยหนึ่งติดติด
ครับ ครับ ใช่ติดไม้
ไม้ถ้าแปดสิบบาทไม่ติดไม้นะคะ
ครับ อัน
อันนี้คืออะไรอะเหลืองเหลือง
อันนี้จะเป็นอ่า อ่ามอคคาร่าดอกเล็กครับมันจะมี
มอคคาร่าดอกเล็ก
มอคคาร่าดอกใหญ่กับดอกเล็ก
อ่าอันนี้ดอกเล็ก
ตัวนี้ดอกดอกเล็กจะเป็นพวง
ครับดอกเล็ก
แบบนี้ราคาอยู่ที่เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทนะจ๊ะ
ครับ
นี่นะคะ
ก็จะมี สีเหลืองกับสีชมพูแค่สองสีที่ผมมี
หรอ เรามีแค่สองสี
ครับมีแค่สองสีใช่ครับ
อันนี้มันออกดอกบ่อยไหมคุณ
บ่อยกว่าบ่อยกว่าแวนด้าครับ
บ่อยกว่าเวนด้า
มกตระกูลมอคคาร่ากับใบร่องเนี่ย
อือฮึ
คือจะรู้กันเลยว่าประมาณสองเดือนไม่เกินนี้ก็ออกดอกแล้ว
อืม อืม
คือมันเป็นกล้วยไม้จริงๆกล้วยไม้ที่อ่าเป็นไม้ตัดดอกของเมืองนอก แล้วตอนนี้บ้านเรานิยมมากเลยคือเลี้ยงมอคคาร่าเมื่อก่อนน่ะเลี้ยงหวายเลี้ยงหวายเพื่อตัดดอกส่งนอกแล้วตอนนี้แต่ดอกหวายอ่ะมันมันไม่ได้สวยเท่ามอคคาร่าครับ
อ๋อ อืม รายละเอียด detail มันดีกว่านะเนาะดูดิ
คือแบบว่ามอคคาร่ามัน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 มาสวยกว่า
มันอันนี้คือใบ ดอกเล็ก มัน
ใช่ครับ
ที่จ๋าบอกมันจะมีดอกใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ดอกดอกใหญ่ดอกจะเหมือนแบบนี้เลยครับแต่ว่าจะใหญ่ขึ้น
ครับ
จะใหญ่ขึ้นแบบอีกอีกประมาณสองเท่าตัว
อ๋อ ครับผมมีมอคคอล่า
ครับบ้านตอนตอนนี้บ้านเราแบบว่านิยมมากในการเลี้ยงมอคคาร่าตัดดอก
ครับผม จ๋ามีอยู่สองสีนะคะ ท่านผู้ชมสั่งได้
มีสองสีแต่แต่ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็จะมี
มีไหม
อ่าหกสี
มีหกสี
หกสีครับก็จะมีม่วงมีขาวแล้วก็เหลืองสอง
อ๋อ ครับ
เออเหลืองเหลืองหนึ่งสีแล้วก็ชมพูสองสี
ครับ อ๋อ
ครับจะมีทั้งหมดหกสีแต่ถ้าสีม่วงอาจจะหอมจะมันจะชื่อว่าเจ้าอ่าเจ้าพระยาไวโอเลตครับแต่ว่าแต่ว่ามีสีแดงอันนั้นอุดรซันชัยเนี่ยมันจะเป็นถ้าทุกคนจะรู้ว่าอุดรซันชัยเขาจะเอาไปดอกไปสกัดทำน้ำหอมเพราะมันจะหอมมากแต่ว่า
โอเค อ๋อ มีชื่อ อ๋ออุดรซันไชน์
อุดรซันชัยตอนนี้ผมยังไม่มีแขนงขายนะ
ครับ
คือทุกคนจะรู้ว่ามอคคาร่าต้องซื้อแขนงแต่ว่าผมยังไม่มีแขนงขายเพราะยังไม่มีจำนวน
อืม ครับผม
ต้องรอก่อนครับน่าจะอีกหนึ่งปีจะมี
ต้องรอก่อนเนาะ ครับผม นะ
แต่เจ้าพระยามีนะครับก็จะขาย
ติดตามกันได้
ขายแขนงละสามสิบบาท
อ่า โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ
ครับ
ติดตามน้องได้นะคะ เพราะว่า โอ้ วางแผนกันระยะยาวเนาะ หลายๆอย่างนะคะ
เลี้ยง เลี้ยงกล้วยไม้นี่คือไม่ต้องพูดว่าแบบหลักเดือนสองเดือนต้อง
ครับ ปีครับปี
คือเป็นปีครับสี่ปีอย่างบางตัวที่วันนี้ที่ที่ผมทำคลิปพาทำคลิปผสมเกสรอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ไหม
ก็จากวันนี้ไปเนี่ยผสมไปแล้วหนึ่งเดือนก็อีกประมาณแปดเดือนนะครับ
ถึงจะได้
แปดเดือนคือได้จะได้เก็บจะได้เก็บฝัก
ได้เก็บ ได้เก็บฝัก
ยังไม่ได้คำตอบนะครับ
ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็จากนี้ไป
หนึ่งปีแหละอะ อย่าแปดเดือนแล้วหนึ่งปีอะ
จากจากนี้ไปประมาณห้าปีจะได้คำตอบว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
อ
ครับมันเป็น
ืม โอเคครับ
เรื่องราวของระยะยาว
ครับ นี่ก็ ก็จะเป็นในโซนของกล้วยไม้นะคะที่
ครับ
ที่ตัวเขาทำมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ นี่นะคะ ฝากช่องติดตาม
ครับ อ่าฝาก
เอ่อเราได้ที่ไหนบ้างครับ
ช่อง YouTube ผมนะครับสวนบุญประจวบนะครับภาษาไทยเลยนะครับหรือ
ครับ ครับผม
คิดอะไรไม่ออกก็คือพิมพ์จ๋าสวนบุญประจวบหรือสวนบุญประจวบเฉยๆก็ได้ใน Google จะจะเจอข้อมูลทั้งหมดเลยครับ
ขึ้นหมดครับ เจอข้อมูลทั้งหมดเพราะเราทำไว้เยอะมากเนาะ
ครับ ครับก็
โอเคครับ
ในช่องผมก็จะเน้นแบบว่ามีการแบบว่าเน้นการขยายพันธุ์นะครับแล้วก็การเลี้ยงดูอะไรต่างๆแล้วก็ไปคอมเมนต์กันได้ว่าอยากให้ผมทำอะไรเจาะจงมาเลยว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับเงี้ยผมจะได้แบบว่าเจาะจงลึกของเรื่องนั้นๆไปเลยนะครับ
ครับ นะ เพราะว่าบาง
ถ้า
บางทีข้อมูลจ่ายเยอะเกิน <laughs> จ่าก็เลยไม่รู้ว่าเขายังไม่รู้อะไรกันบ้างเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าดีมาก ดีมาก
ครับก็
นะ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ
ครับ นี่นะครับ กำลังจะลุ้นชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวน้องจะ <laughs> ผ่านกฎเกณฑ์รอบแรกแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ